คุณเชื่อในเรื่องพญานาคหรือเปล่า
เรื่องเริ่มต้นจากสงครามพันปีระหว่างครุฑกับนาค ความขัดแย้งเกิดขึ้นหวังสิล้างเผ่าพันธุ์ มื้อหนึ่งนั้นนาคีสาวสิถูกเอามาฆ่า ได้มีชายใจกล้าชื่อไชยสิงห์เข้ามาซอย เกิดต่อสู้จนชนะได้ไล่ครุฑหนี นี่คือจุดเริ่มต้นระหว่างนาคกับคน
พญานาคหรือเปล่า
เรื่องเริ่มต้นจากสงครามพันปีระหว่างครุฑกับนาค ความขัดแย้งเกิดขึ้นหวังสิล้างเผ่าพันธุ์ มื้อหนึ่งนั้นนาคีสาวสิถูกเอามาฆ่า ได้มีชายใจกล้าชื่อไชยสิงห์เข้ามาซอย เกิดต่อสู้จนชนะได้ไล่ครุฑหนี นี่คือจุดเริ่มต้นระหว่างนาคกับคน